เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีประวัติของพระอสีติมหาสาวกสำคัญอีกรูปหนึ่ง จะได้นำมาพูดคุยให้ท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังได้ติดตามกัน ท่านมีนามว่าพระปิณโฑลภารทวาชะเถระ ท่านเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาล ตระกูลภารทวาชะผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าอุเทน ศึกษาจบไตรเพท คือคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิพราหมณ์ มีความเชี่ยวชาญในวิชาไตรเพทมาก ภารทวาชมาณพได้ตั้งสำนักเป็นอาจารย์ใหญ่สอนไตรเพท มีศิษย์มาขอศึกษามากมาย แต่เนื่องจากว่าท่านเป็นคนมีความโลภในอาหาร แสวงหาอาหารด้วยการไม่เหมาะไม่ควร ไม่รู้จักประมาณในการบริโภค จึงถูกลูกศิษย์พากันทอดทิ้งไปหมด จากนั้นท่านก็มีความเป็นอยู่ที่ลำบาก ต่อมาได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เมืองราชคฤห์ตั้งสำนักสั่งสอนไตรเพทอีก แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนนับถือเพราะเป็นคนต่างถิ่น และเมืองราชคฤห์แต่เดิมก็มีสำนักอาจารย์ใหญ่ๆมากอยู่แล้ว จึงทำให้ชีวิตของท่านในช่วงนั้นฝืดเคืองยิ่งขึ้น ทีนี้เมื่อพระบรมศาสดาประกาศพระพุทธศาสนา มาจนถึงเมืองราชคฤห์ มีประชาชนเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ลาภสักการะก็เกิดขึ้นอุดมสมบูรณ์ ปิณโฑลภารทวาชะคิดที่จะอาศัยพระพุทธศาสนาเลี้ยงชีวิต นอกจากนี้ก็ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา ท่านก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท หลังจากที่ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยแล้ว ก็อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรไม่ช้าก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระอาเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งสาม คือสตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ที่สามารถแสดงฤทธิ์ได้เทียบเท่ากับพระมหาโมคคัลลานะ ท่านเคยแสดงฤทธิ์จนเป็นสาเหตุให้พระบรมศาสดาแสดงยมกปาฏิหาริย์ซึ่งมีเรื่องเล่าไว้ย่อๆว่า ครั้งหนึ่งมีเศรษฐีได้นำบาตรไม้จันแดงแขวนไว้บนยอดไผ่สูงเท่ากับลำตาล แล้วประกาศว่าภายใน7 วันนี้ถ้าไม่มีพระอรหันต์มาเหาะเอาบาตรโลกนี้ไป ก็จะไม่เชื่อว่าในโลกนี้มีพระอรหันต์ ในวันที่7เวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลภารทวาชะ จะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ได้ยินเสียงนักเลงทั้งหลายพูดคุยกันว่า ครูทั้ง6ต่างก็กล่าวอวดอ้างว่าตนเป็นพระอรหันต์จนถึงวันที่7เข้าวันนี้แล้ว ก็ไม่เห็นมีใครสักคนเดียวเหาะขึ้นไปเอาบาตรที่ท่านเศรษฐีแขวนไว้ได้ พวกเราก็เพิ่งจะรู้กันวันนี้เองว่าพระอรหันต์ไม่มีในโลก พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงกล่าวว่าท่านภารทวาชะ ท่านได้ยินหรือไม่ว่าถ้อยคำของนักเลงเหล่านั้น พูดหมิ่นประมาทพระพุทธศาสนา ท่านก็มีฤทธิ์อานุภาพมาก จงเหาะไปเอาบาตรใบนั้นมาให้ได้ พระผู้เป็นเจ้าภารทวาชะรับคำของพระมหาโมคคัลลานะเถระแล้วก็เข้าจตุตถฌาน อันเป็นฐานแห่งอภิญญา กระทำฤทธิ์เหาะขึ้นไปบนอากาศพร้อมทั้งแผ่นศิลาที่ยืนอยู่นั้น เหาะเวียนรอบกรุงราชคฤห์แล้วก็เหาะลอยเลื่อนมาอยู่ตรงหลังคาของเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นแล้วทั้งดีใจที่ได้เห็นพระอรหันต์ที่แท้จริง ในขณะเดียวกันก็เกิดความตกใจกลัวว่าก้อนหินจะร่วงลงมาทับบ้านของท่าน จึงกราบหมอบลงจนอกติดพื้นดิน แล้วกล่าวกับพระเถระว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าลงมาเถิด พระเถระจึงสลัดก้อนหินไปประดิษฐานในที่เดิม แล้วเหาะลงมาจากอากาศ เมื่อพระเถระลงมาแล้วท่านเศรษฐีจึงนิมนต์ให้นั่งที่อาสนะที่จัดถวาย ให้คนนำบาตรลงมาจากที่แขวน แล้วก็บรรจุอาหารอันประณีตจนเต็ม เสร็จแล้วก็ถวายภารทวาชะ จากนั้นก็กลับไปสู่วิหาร ทีนี้มีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นปาฏิหาริย์จึงพากันเดินติดตามพระเถระไป แล้วก็อ้อนวอนนิมนต์ให้ท่านแสดงปาฏิหาริย์ พระเถระก็แสดงให้ชมตามที่นิมนต์นั้น พระบรมศาสดาทรงสดับเสียงอื้ออึงจึงตรัสถามพระอานนท์ว่า นั่นเสียงอะไร เมื่อทรงทราบความทั้งหมดแล้วก็มีรับสั่งให้พระเถระก็คือพระภารทวาชะเข้าเฝ้า พระองค์ทรงตำหนิการกระทำนั้นแล้วมีพระบัญชาให้ทำลายบาตรนั้น บดให้เป็นผงทำเป็นเภสัชสำหรับหยอดตา จากนั้นทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามพระสาวกทั้งหลาย ทำปาฏิหาริย์อีกต่อไป โดยปกติท่านปิณโฑลภารทวาชะเถระ มักจะบรรลือสีหนาทด้วยวาจาอันองอาจว่า ยสะมัคเควาพะเลวา กังขาอัตถิโสมังปุจฉตุ แปลเป็นใจความว่าผู้ใด มีความสงสัยในมรรคหรือในผล ผู้นั้นก็จงถามเราเถิด แม้แต่ในที่เฉพาะพระพักตร์พระบรมศาสดาท่านก็บรรลือสีหนาทเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงยกย่องพระภารทวาชะเถระว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านบรรลือสีหนาท ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะเถระ ดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน นี่ก็เป็นประวัติโดยย่อของท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ ซึ่งคิดว่าท่านผู้ติดตามรับชมรับฟังได้ฟังกันแล้วก็จะเกิดความเข้าใจ และได้สาระจากประวัติของพระเถระองค์นี้ ธรรมะสวัสดี